สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาทำการสาธิต การ ตั้งค่าหรือว่าการ setup ทีวี Sony รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ชื่อรุ่นว่า สี่สิบ ดับเบิลยู หกหกศูนย์ อี นะครับ อ่า เป็นการตั้งค่า เข้าเครื่องครั้งแรกและเป็นการ จะสอนวิธีการต่ออินเทอร์เน็ต พื้นฐานของสินค้ารุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวทำกันอย่างไรมาดูกันต่อไปครับ โอเค เปิดเครื่องมาก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับ มันจะให้เราเลือกว่าเราจะใช้ภาษาอะไร ที่รีโมทก็จะอย่างที่บอกก็จะมีจ็อกให้เลือกนะครับ ขึ้นบน ลงล่างซ้ายขวา Enter อยู่ตรงนี้นะครับ ก็เลือกภาษาไทยครับ Enter เข้าไป อ่า ถ้าเรายังไม่อยากต่ออินเทอร์เน็ตตอนนี้เราก็ข้ามไปก่อนครับ อยู่เอเชียไหมเราอยู่เอเชียครับ เลือกประเทศไทยเข้าไปครับ อันนี้ก็เปิด Enter ไปเรื่อยๆครับ Enter ไปเรื่อยๆครับ อ่า อันนี้ส่วนนี้ให้เลือกบ้านนะครับ บ้านภาพภาพบ้านกับร้านต่างยังไงก็มันต่างกันนิดนึงเรื่องของความคมชัดของภาพ เราก็เลือกบ้านไว้ก่อนครับ เพราะทีหลังเดี๋ยวไปปรับทีหลังได้ครับ ดิจิตอลตรงนี้ให้ข้ามไปก่อนครับ เราค่อยมาต่อทีหลังได้ เราข้ามไปก่อน อ่า นี่คือเสร็จแล้วฮะวันเวลาก็ตกลงไปเลยครับ ตามนี้ไป อ่า เสร็จแล้วก็นี่การเปิดเครื่องครั้งแรกก็แค่นี้ง่ายๆนะครับ ไม่ยากอะไร มันก็จะเจอจอดำอย่างเงี้ย ก็ทีนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะไปต่อทีวีเป็นอะไร ต่อสายอากาศก็เสียบปลั๊กด้านหลังกลมๆ เป็นรูสายอากาศนะครับ ถ้าต่อเป็นจานดาวเทียมก็เสียบ เป็น อาร์ ซี เอ ธรรมดาก็ได้ เหลืองขาวแดง หรือจะเสียบเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ แบบไหนก็ได้ก็ว่ากันไปนะครับ ตรงนั้นก็แล้วแต่ว่าเราใช้สัญญาณอะไรเป็นตัวรับสัญญาณทีวีนะครับ ก็ไม่ยุ่งยากอะไรนะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาเข้าขั้นตอนการเชื่อมอินเทอร์เน็ต ของรุ่นนี้กันนะครับ ก็โดยการกดปุ่ม Home เหมือนกันครับ ปุ่ม Home นี่ไอคอนแบบใหม่นะครับ ตัวหน้าตาเมนูแบบใหม่ กดลงมาที่คำว่าตั้งค่า Enter เข้าไป ตั้งค่ารายการ ตามฐานะ ตั้งค่ารายการ แถบด้านซ้ายมือมันก็สามารถเลื่อนขาวๆเนี่ยขึ้นบนลงล่างได้ เราก็เลื่อนลงมาที่คำว่าตั้งค่ารายการ Enter เข้าไป มันก็อยู่ที่คำแรกเลยครับคำว่าเครือข่าย Enter เข้าไปในเครือข่าย คุณจะตั้งค่าเครือข่ายใช่ไหมใช่ เราตั้งค่าเราต้องการจะตั้งค่าเครือข่าย จะทำอะไรกับมัน เราลงมาตั้งค่าเครือข่ายคือลงมาข้อสองนะครับ เอาลงมา โอเค Enter เข้าไป ตรงนี้ก็เลื่อนตามมันแล้วก็ตกลงไปครับ ตกลง เนี่ย มันก็ไอตรงนี้มันถามว่าแบบง่ายแบบสูงก็เอาแบบง่ายเนี่ยครับ เอา basic basic แบบง่ายเนี่ยครับขั้นเทพนั้นแล้วไม่ต้องไปยุ่งอะไรมัน อ่า Enter เข้าไป มันก็จะทำการค้นหา search หาว่าในบ้านเรามีเน็ตอะไรไหมก็ อ่ามันเจอแล้วเราค้นหา Wi-Fi บ้านเราเลย ต่อสายแลนก็ได้นะครับแต่ว่า ก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละบ้านจะไม่เหมือนกันอ่าในที่นี้ก็จะเจอขึ้นมาแล้วเจอชื่อ Wi-Fi ขึ้นมาแล้วเราก็หา Wi-Fi ของบ้านเราครับของบ้านเราจนเจอ เลื่อนไปเรื่อยจนเจอ Wi-Fi ของบ้านเรานะครับ อ่า ของบ้านไปไหนเนี่ย อ่าพอเจอแล้วเราก็ใส่ Wi-Fi เราก็ใส่ Enter เข้าไปมันก็จะถามหารหัสหน้าตาเนี้ยมันจะขึ้นมาให้เรา Enter เข้าไปอีกทีหนึ่งก็ Enter เข้าไปมันจะขึ้นคีย์บอร์ดมาให้หน้าจอเลยลักษณะคีย์บอร์ดก็จะปกติรหัส Wi-Fi อะไรตั้งหลายเนี่ยมันจะไม่มีภาษาไทยอยู่แล้วนะฮะหน้านี้มันจะไม่มีภาษาไทยนะฮะก็เราก็เลือกรหัสของบ้านเราไปมีภาษาอังกฤษหรือเป็นตัวหนังสือก็ใส่ไปตามที่เรามีนะครับว่ารหัสเราเป็นอะไร ใช้รีโมทเลื่อนเอาครับไม่ยากเดี๋ยวมันก็ชินครับ เลื่อนมาหาตัวเลขที่เราเจอได้แล้วกด enter ได้แล้วกดปุ่มตรงกลางครับ ได้แล้วก็กดปุ่มตรงกลางครับ อ่าเนี่ยครับเสร็จแล้วให้ใช้คำว่าเลือกครับอ่าจำคำว่าเลือกอ่าเลือกแล้วก็กดลูกศรไปด้านซ้ายมือซ้ายมือนะครับ ซ้ายมือไป มันก็จะทำการเชื่อมเครือข่ายให้เราครับ เนี่ยคือสำคัญนะฮะถ้าเกิดต่อเน็ตสมบูรณ์เนี่ยมันจะขึ้นสองสามคำนะฮะขึ้นคำว่าพบแล้วตกลงตกลง นี่คือต่อสมบูรณ์นะครับบางท่านอาจจะเจอตรงนี้ fail ตกลงตกลงก็ก็คือคือถ้าครบหรือสมบูรณ์ต้องขึ้นสามคำนี้นะครับแล้วก็เลือกตกลงมันไป อันนี้ก็มาตกลงกันครับ และทีเนี้ยครั้งแรกเนี่ยมันจะต้องให้เรา refresh อินเทอร์เน็ตก่อนเราก็ พอกลับมาหน้านี้ให้เรามา refresh อินเทอร์เน็ตทีหนึ่งครับ เนี่ยฮะคำว่า refresh ข้อมูลอินเทอร์เน็ต refresh ไปทีหนึ่ง มันก็จะทำการ refresh อินเทอร์เน็ตว่า เรามีแอปพลิเคชันอะไรให้เล่นบ้างสำหรับรุ่นนี้ทั้งหมดเนี่ยมันต้องมี เก้า เก้าช่องเก้าแอปนะครับ เนี่ยมันก็บอกว่าเรากด home ได้เลยไหมเรากด home ได้เลยกด home อ่า เนี่ยแอปพลิเคชันจะโชว์อยู่ตรงเนี้ยมันจะโชว์อยู่ริมซ้ายมือบนนะครับแล้วก็ enter เข้าไป นี่คือแอปพลิเคชันที่ครบแล้วนะครับตอนณวันนี้มันมีแค่ เก้าแอปพลิเคชันนี้นะครับหลักๆก็มี Netflix Netflix ก็เป็นแอปดูหนังเสียตังค์นะครับ YouTube ก็อย่างที่รู้กันเป็นแอปพลิเคชันอินเทอร์เน็ตโซเชียลที่แพร่หลายนะครับดูนี่ก็เป็นแอปดูหนังเสียตังค์เหมือนกันนี่คือเว็บเบราว์เซอร์เว็บเบราว์เซอร์คือไว้สำหรับ เข้าหน้าเว็บไปอ่านข่าวดูข่าวดูรูป ได้นะครับต่อได้พิมพ์ได้ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ Opera ที วี ก็เป็นรายการซีรีส์หรือเป็นพวกรายการทีวีของต่างประเทศนะครับ แล้วก็อันนี้เรื่องของตัว Photo Sharing Plus ก็อาจจะลูกค้าบางคนอยากจะแชร์รูปในมือถือตัวเองขึ้นทีวีก็ได้นะครับ เอฟ เอ็ม ก็ฟังได้นะครับข้างล่างนี่คือ เอฟ เอ็ม นี่คือการ set up อินเทอร์เน็ตของทีวีรุ่นใหม่ของ Sony รุ่น ดับเบิลยู หก หก ศูนย์ อี นะครับ ก็ขั้นตอนก็มีประมาณนี้ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ ถ้าทำไม่ทันก็ดูวนแล้วกันครับ ดูวน ดูสักรอบสองรอบก็ ไม่ยากมากครับ ก็รีโมทก็สามารถกดได้ครับ ยังไงก็ ไม่ทันยังไงดูวนแล้วกันครับ พอดีผมพูดเร็วนิดนึง ขอบคุณครับ